จังหวัดสมุทรปราการเมืองแห่งประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายของวิถีชาติพันธุ์เต็มเปี่ยมไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมไทยมอญที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือการละเล่นสะบ้ามอญที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน สะบ้าบอลหรือว่าสะบ้าหนุ่มสาวคือหนึ่งในการละเล่นที่สานสัมพันธ์หนุ่มสาวมอญในอดีตโดยจะมีการละเล่นในบ่อนนะครับที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามในช่วงเทศกาลสงกรานต์ฝั่งผู้ชายที่จะมาขอเล่นสะบ้าต้องเป็นผู้ชายจากหมู่บ้านอื่นมาเจรจาขอเล่นที่บ้านฝ่ายหญิงส่วนอุปกรณ์การละเล่นก็มีไม่มากครับคือลูกสะบ้าประจำตัวผลัดกันเล่นตามท่าต่างๆเมื่อฝ่ายใดทอยสะบ้าไม่ถูกเป้าของอีกฝ่ายจะถูกยึดลูกสะบ้านะครับหากจะขอคืนก็ต้องทำตามอีกฝ่ายที่ชนะสั่งให้ทำเช่นให้ฟ้อนรำเต้นหรือทำท่าทางตลกต่างๆเพื่อให้ได้ลูกสะบ้าของตนคืนมาครับ ในอดีตการละเล่นสะบ้าบอลหรือสะบ้ามอญนะครับจึงเป็นโอกาสสำคัญที่หนุ่มสาวชาวมอญจะได้ใกล้ชิดพูดคุยกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสนุกสนานจนอาจได้สานสัมพันธ์ไปสู่การเป็นคู่รักได้ในช่วงนี้นี่เองครับ
การเล่นสะบ้ามอญของชาวพระประแดงเนี่ยคือในอำเภอพระแดงมีหมู่บ้านมอญหลาย ๆ หมู่บ้านเพราะฉะนั้นแต่ละหมู่บ้านท่าของสะบ้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่ท่าพื้นฐานเบื้องต้น โดยประมาณสัก5ท่าเนี่ยจะมีท่าคล้ายกัน เช่นท่าที่1เราเรียกว่าขึ้นเติง มีแอร์เฮนยูมีไม้เคริ่มอะไรประมาณอย่างนี้ครับยกตัวอย่างพอเวลาจะเล่นเนี่ยเขาก็จะมีฝ่ายพ่อเมือง ฝ่ายแม่เมืองพอจะเล่นเนี่ยฝ่ายพ่อเมืองก็ต้องไปเจรจากับฝ่ายแม่เมืองว่าจะให้เริ่มท่าไหนก่อน ฝ่ายแม่เมืองก็จะบอกว่าเริ่มท่านี้ท่านี้ท่านี้พ่อเมืองก็จะมาบอกลูกทีมว่าเราจะเริ่มเล่นท่านี้เป็นท่าที่1โดยเริ่มจากคนที่1เล่นพอเล่นไปแล้วก็เริ่มจากคนที่2 3 4 5 6 7 8 9 10จนครบทุกคู่แต่ถ้าคนไหนเล่นแล้วไม่ถูกฝ่ายหญิงก็จะมีกติกาว่ายึดผลสะบ้าเมื่อยึดผลสะบ้าฝ่ายชายก็ต้องมีการอ้อนวอนภาษาใหม่ๆก็เรียกว่าอ้อนล้ออ้อนล้อนะครับเพื่อจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดสาวสบตาสาวพูดกับสาวจริงๆทำมาก็ทำโดนแหละแต่โอกาสที่จะใกล้ชิดกับสาวก็ต้องใช้วิธีเนี่ยกุศโลบายของหนุ่มเหมือนกันครับลักษณะการเล่นก็จะแบ่งเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายโดยประมาณ8คน10คนแล้วแต่ว่าบริเวณใต้ถุนบ้านของใครกว้างมากกว้างน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกินนี้ฝ่ายชายก็จะแต่งตัวลักษณะคล้ายๆผมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลอยชายฝ่ายหญิงก็จะเป็นผ้าถุงกอมเท้าเพื่อแต่งกระบอกมีผ้าคล้องคอก้าวผมมวยคือเราจะไปนุ่งกางเกงยีนหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ให้เล่นต้องแต่งตัวแบบมอญจริงๆปัจจุบันนี้ในอำเภอพระแดงเนี่ยมีหมู่บ้านมอญหลายหมู่บ้านเท่าที่ผมจำได้ก็มีบ้านทรงขนองเวหาลาวตองอุอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
ความสวยงามและมีเสน่ห์ของการละเล่นและศิลปะการแสดงต่างๆของไทยมอญที่จังหวัดสมุทรปราการถือได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีเรื่องราววิถีชีวิตและประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันไปซ่อนอยู่เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าเป็นเสน่ห์แห่งความสนุกที่หาชมได้ยากมากขึ้นในยุคสมัยนี้ขอเชิญคนไทยทุกคนมาเยี่ยมเยือนและท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการสักครั้งในชีวิตจะได้รับความสุขและความประทับใจกลับบ้านอย่างแน่นอนเพราะที่นี่นอกจากจะมีศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายโดยเฉพาะชาวกรุงเทพที่กำลังมองหาตัวเลือกจังหวัดใกล้กรุงสามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ให้คุณได้ชาร์จพลังในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ง่ายๆโดยใช้เวลาเพียงแค่1วันเท่านั้น
สนับสนุนโดยจังหวัดสมุทรปราการ